สวนสัตว์เชียงใหม่
นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชมการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการเสริมกิ่งตะขบในส่วนจัดแสดงให้กับนกค็อกคาเทล ตามไปดูกันค่ะ ว่านกจะชอบหรือไม่ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่ม